สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์อีกครั้งนะครับ เย่ อ่า จริงๆ คลิปนี้ต้องเป็นคลิปที่สองของเกม CUE หรือว่า Card Universe and Everything นะครับ ซึ่ง คุณพ่อต้องเบียดอันนี้เป็นคลิปหนึ่งแทน เพราะว่าคลิปหนึ่งอ่ะอ่าคลิปนี้มันมันมีแพ็คที่ค่อนข้างแบบดีจะจัดแบบอยากให้ทุกคนมาได้ลองนะครับ ก็ แนะนำเกมกันก่อน เกมนี้มันเป็นเกม อ่าการ์ดเกมที่ เล่นกันห้ารอบ รอบละสามตา รอบละสาม turn เล่นกันว่า อ่ามันจะเหมือนกับผลักคะแนนกันสมมติคะแนนเริ่มที่ศูนย์แล้วฝั่งคุณพ่อตีไปหนึ่งร้อยฝั่งตรงข้ามตีมาเก้าสิบคุณพ่อจะนำอยู่สิบจนสาม turn ใครพลังนำทุใครพลังนำก็จะชนะ turn นั้นไปเล่นกันสามในห้าตานะครับ ก็วิธีเล่นเดี๋ยวถ้าถ้าสนใจกันจริงๆเนี่ยคุณพ่อจะทำคลิปวิธีเล่นสอนให้อีกทีหนึ่งนะฮะ แล้วก็ อ่าคลิปนี้การ์ดมันเป็นอย่างนี้ การ์ดเกมอันนี้มันน่าสนใจตรงไหนเนาะ นี่มันก็คือการ์ด Universe and Everything นะครับ ทุกอย่างในโลกนี้เป็นการ์ดได้หมดนะ ก็ คลิปที่แล้วอ่ะคุณพ่อต้องข้ามไปก่อนนะ เพราะว่าไออันเนี้ยที่มันเยอะเนี่ยมันเป็นธีมอาร์เตอร์เพราะว่าคุณพ่อทำ การ์ดทีมอาร์เตอร์ธีมอาร์เธอร์ไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว แต่ว่า โดนคลิปนี้เสียบแทนนะอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อจะหาวันแปะน่าจะวันพุธวันพุธหน้าแปะออกมาพร้อมกับคุยกันหลังดูวิวเดทไปเลยแล้วกันจะได้ ไม่เสียเวลา อันนั้นก็จะเป็น เอส พี หรือว่า Pilot Episode แทนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปศูนย์หนึ่งนะฮะ ก็เนี่ย มี Art Culture มีสกุลเงิน มีสี มีอาหาร มี อ่า อ่าเทพเจ้าอียิปต์ มี อะไรอีกอะเยอะแยะมากมายนะ กีฬา คนในประวัติศาสตร์ เทพเจ้านอร์ทเทพเจ้ากรีก สัตว์น้ำลึก สัตว์น้ำตื้น สัตว์น้ำสวยงาม ตะแลงน้ำ เนี่ย แม่น้ำยันเรือ มีสายเรือด้วยนะ แล้วก็มีอ่านกเพนกวิน สายนกน้ำ สายฉลามเนี่ยสายฉลามคุณพ่อก็ปั้นอยู่นะ แล้วก็ดาว ดาวคุณพ่อก็ปั้นอยู่นะ เล่น deck ดาวนะครับ ก็มีหมู่ดาว มี อ่า black hole มีพวกเนี่ยเยอะแยะมากมายไก่กอง มีสัตว์บก สัตว์บกก็เรียกเป็นสายอ่า reptile สายผีเสื้อ สายหมา สายแมว สายนก สายแมลงเนี่ย สายแมว สายหมาเนี่ย ก็จะมีการ์ดอะมี skill อะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็ถ้าถ้าอยากจะลองลองเล่นก็ไปโหลดมาได้ทั้ง iOS และก็ Android นะครับพิมพ์ Card Universe and Everything ได้เลย หรือถ้าอยากจะให้คุณพ่อช่วยสอนเล่นอีกทีหนึ่ง เพราะว่า คุณพ่อเคยดูในใน YouTube แบบมันไม่มีคลิปหาไม่เจอ คุณพ่อหาคลิปสอนเล่นภาษาไทยไม่เจอนะ ก็ ถ้าอยากจะลองให้คุณพ่อสอนก็จับมือสอนก็ พิมพ์มาคอมเมนต์มาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะทำให้นะครับ ก็ ประมาณนี้คร่าวๆ ซึ่งหลังจากที่คุณลงทะเบียนอะไรทุกอย่างแล้ว คุณพ่อแนะนำว่าอย่าให้โหลดมาก่อนเพราะว่าแพ็คเนี้ยคุณพ่ออัดวันเสาร์ อ่ามันมันหมดภายในสามวันมันเป็นแพ็คที่คุณพ่อคิดว่าคุ้มสุดๆ เพราะว่ามันใช้ เงินห้าร้อยเอ้ยห้าพันเหรียญเงินเหรียญทองเนี่ยในการเปิดนะครับ ก็ ตรงข้างบน CUE code เนี่ย ตรงข้างบนเนี่ย ถ้าล็อกอินแรกอะถ้าเพิ่งเข้าเกมเลยอะมันสามารถคุณพ่อตอนแรกมันกรอกโค้ดได้ ลองไปสลงเกมปุ๊บ อ่าล็อกอินให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปหาโค้ดมาลง พิมพ์ว่า card universe and everything code ก็ได้บน Google มันจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า โค้ด ก็จะเพิ่มเงินจะเพิ่มเงินเยอะมากๆไอเหรียญทองเนี่ย ทำให้คุณสามารถมาเปิดแพ็คนี้ได้ แพ็คที่คุณพ่อ ต้องทำคลิปนี้เพราะว่าเปิดแพ็คนี้นะ มันเป็นแพ็คที่ ตั้งแต่ดูมาค่อนข้างจะคุ้มที่สุดแล้ว Podium Pack นะครับเนี่ย Podium Pack มันจะได้หนึ่ง Legendary หนึ่ง Basic แล้วก็อ่ะหนึ่ง Legendary หนึ่ง Epic หนึ่ง Rare Legendary เป็น rate สูงสุดของเกมนี้ Epic รองลงมาแล้วก็ Rare จะรองลงมาแล้วที่เหลือก็จะเป็น Common นะครับ ซึ่ง โคตรคุ้มนะฮะห้าพันทอง การันตี Epic ไปเลย ยี่สิบเอ็ด รอบ เริ่ม เริ่ม คุ้มมาก คุ้มสุดแล้ว คุ้มสุดที่เป็นเพชรที่เป็นเหรียญเหรียญเหรียญโง่ๆเนี่ยมาเปิด ทุกครั้งที่จะได้ new card จะได้ประวัติอ่าประสบการณ์เพิ่ม ประสบการณ์เพิ่มคุณก็ถ้า level up ได้ คุณก็จะได้ พวก ทองเงินเพิ่มเพชรเพิ่มการ์ดใหม่เพิ่มแล้วก็ level up ไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้เป็นสาย อ่าสายอะไรนะ เหมือนกับ สถานที่ท่องเที่ยวเออ ข้างหลังก็จะมี Did you know นะ ก็สามารถมาอ่านได้นะ เพิ่มความรู้ได้นะครับ ไปต่อไปเป็นนก แล้วก็สาย อืม สาย อันนี้เป็นสายลับนะ Singer Dancer Spy เนาะ Check up Spy System แล้วก็เนี่ย การันตีอย่างละใบเลย คุ้มสุดๆแล้ว ไปต่อ เปิดหมด เปิดหมด เปิดเหรียญทั้งหมดอะเพราะว่าคุ้มที่สุด ไม่ คือมันจะมีเพชร อ่า มันจะมี สี่พันห้า ได้สุ่มหกใบ แต่ไม่การันตีอะไรเลยหก สี่พันห้าร้อยทองเหมือนกัน แพงกว่า ห้าร้อย ได้หกใบ แต่ว่าไม่การันตี อันนี้ สี่พัน ได้การันตี legend คือคุ้มสุดแล้ว เกมนี้มันออกมาประมาณสองปีแล้วนะ แต่คุณพ่อเพิ่งจะได้มาเล่นนะฮะ แล้วก็เพิ่งมาติดเนาะอี เฮ้ย ได้สายเทพนิยายนะ เจ้าชายกบนะฮะ เจ้าชายจบ legend ก็นั่นแหละ คุณก็ต้องไปหาเปิดของเจ้าชายกบต่อ แต่มันมันคุ้ม คือ legend อย่างที่บอกมันก็เหมือนกับ rate เอส เอส อาร์ rate ไอเนี่ยของทุกเกมอ่ะ คือได้ได้มาก็ดีอ่ะ ใส่นกนะ อันนี้ใส่ดาว อ่าใส่เพลงนะ ไปต่อไปหมดอะ หมดเพชรหมดเนื้อหมดตัววันนี้บอกได้เลย ไป อ่าอันนี้มีแล้วนะ เข้าไทยก็เรียกว่าลาวกระทบไม้เนาะ อันนี้เป็น Easter egg ก็มีแล้ว อ่าโอเมก้าโนบิล่าอู้เล่นกับการ์ดสวอนนะ ถ้ามีการ์ดสวอนบนมือ ไปต่อคุ้มคุ้มสุด การ์ดเห็นไหมมันน่าเล่นมากนะมันกระจายมากเลยอันนี้ใส่ใส่แมลงนะผีเสื้อไอ้หิ่งห้อยเนาะ อุ้ยใส่น้องเหมียว แล้วก็แมลงอีกใบหนึ่งนะเป็นอ่า dragonfly นะแมงปอเนาะ ถ้า return ไอ้การ์ดไอ้การ์ดเกมเนี้ย deck หนึ่ง deck จะมีสิบแปดใบ เล่นปุ๊บอ่าขึ้นจั่วขึ้นมือห้าใบ เล่นครั้งละไม่เกินสามใบสมมติว่าคุณเล่นสามใบเลยใน turn นี้คุณจะจั่วคืนมาสามใบและการ์ดที่ที่เล่นไปแล้วมันจะกลับไปใต้กอง คือ return ก็คือเล่นแล้วลงไม่มีไม่มี drop มีแต่กลับใต้กองนะครับก็เมื่อกลับกอง ถ้าชนะใน turn จะบวก Energy Energy ปกติถ้าเล่นถ้าเล่นกันถ้าเล่นมันจะมีสองโหมดมี ลง rank หรือ Legend ในนี้กับ Casual Casual จะมี turn ละเจ็ดจี้ แล้วก็เนี่ยแมงปอใช้เจ็ดจี้ ก็ turn ต่อไปก็จะได้บวกเป็นแปดจี้ แล้วก็ อ่าถ้าลง rank จะได้สิบ สิบ สิบสี่จี้ต่อ turn ก็แล้วแต่ว่าชอบเล่นแบบไหนนะคนก็เลยลง rank เยอะเพราะมันเล่นง่ายนะ rank มันทำให้เล่นง่ายขึ้น คุณจะแบบลงการ์ดได้แบบไม่ต้องคิดอะไรมากอะ ต่อจะ level up แล้วนะถ้าได้การ์ดซ้ำอีกทีน่าจะเลเวลถ้าได้การ์ดใหม่อีกทีน่าจะ level up ละอาร์ติน่าเป็นสายเทพเจ้ากรีกแน่นอน โอ้ polar bear ซ้ำ อ่าเป็นสายนักวิทยาศาสตร์เนาะ โอเคอันนี้คุณพ่อ level up แล้วนะ เดี๋ยวเราไปเปิด level up กัน อีกคลิปหนึ่งคุณพ่อค่อนข้างพูดละเอียดกว่านี้นะอันนี้พูดน่าจะละเอียดสู้คลิปที่แล้วไม่ได้นะ พีอ่า sunflower หิ่งห้อยซ้ำฮัลโหลอันนี้ก็ซ้ำอ๋อ ความจุก legend ซ้ำ อ่าเลือดเลือดเลือดเป็นสายร่างกายจิราฟซ้ำกัดฟรีสุดๆอ่าปลานะปลาสวยงาม ไปต่อ บายมามีไร อืมอ๋อกบเป็นอันนี้เป็นสายเทพเจ้าจีนเนาะ อ่าไดโนเสาร์ อันนี้อะไรไม่แน่ใจ อืม น่าจะเกี่ยวกับกรีกอะไรสักอย่างเนี่ยค่อยไปอ่านดีๆอีกทีนึง จะเลจะครึ่งเลเวลแล้วเพราะว่าได้ได้เล่น legend มา level up ไกลไง อ่า อันนี้มันสายอะไรเนี่ย ไวกิ้ง ในนอตเหรอ อืม ไม่รู้เหมือนกัน โอเดสซี่ อ๋อ มันเป็น มันมี มันมีสายของโฮเมอร์กับโอเดสซี่ด้วยนะ สายตำนานของโอเดสซี่ก็จะเป็นพวกทรอย เอ๊ะ นั่นมันอีเลียส โอเดสซี่ไม่ใช่ทรอยสิ เออ ช่างมันเถอะ <laughs> แฮงลิง เฮียริง อ๋อ การได้ยิน อันนี้ซ้ำ สายร่างกายมนุษย์นะ เหลืออีกสิบซองนะฮะ อันนี้ซ้ำ ค้างคาว ซ้ำอีกแล้ว อ่ะ ปลาสวยงามใหม่ ไม่ซ้ำ โอเค ไปต่อ ไปต่อ อืม นกไม่ซ้ำ กบซ้ำ อันนี้ โกลเด้น อ๋อ อ่า อะไรนะ สัดส่วนทองคำใช่ไหม ถ้าใครดูโจโจ้ โจโจ้มาก็น่าจะรู้นะ อ่า โจโจ้ อะไรนะ อ่า สตีลบอลลันนะ สัดส่วนทองคำนะฮะ ไป ปึ๊บ ซ้ำ อันนี้ไม่ซ้ำ แต่อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นสายค่าเงิน อันนี้น่าจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับในหนังจีนน่ะ ในหนังจีนโบราณน่ะ อ่า ตั๋วแลกเงิน เออ เป็นค่าเงินนะ เป็นเช็คใบแรกของโลกนะ ตั๋วแลกเงิน อ่า ได้ใส่เครื่องบินนะ Air Force One นะครับ คือแบบได้พวกนี้มาแล้วคุณเข้าไปเปิดโง่ๆอ่ะ เปิด common โง่ๆ เปิด legend โง่ๆได้อ่ะ เพราะได้ legend มาแล้วไง King Cobra อ่า อันนี้เป็นสายแฟชั่นเฟอร์นิเจอร์นะ โคมไฟ นกฮูก โอเค Snowy Owl เดี๋ยว level up อีกรอบนึง น่าจะได้มาเพิ่ม ได้ทุนมาเปิดต่ออีกนะ คือเปิดหมด มีตอนนี้ ตอนนี้มีเปิดหมดแนะนำว่า อย่างที่บอก เติมโค้ด เติม ไม่ใช่เติมโค้ด กรอกโค้ดมา มันจะได้ทองประมาณแสนกว่าแน่ๆอยู่แล้วอะ เปิดอันนี้ให้หมดเลย แล้วค่อยไปหาเปิดอันอื่น <laughs> หมา น่าสงสาร อุ้ย พีระมิดโต สวยอยู่ สายพีระมิดคือพีระมิดแทบจะเป็นตัวแบกเนาะ เท่าที่ เท่าที่เคยเห็นนะ ดาวใหม่ นักวิทยาศาสตร์ อ่ะ ซ้ำ ถ้าแบบมัน ถ้ามันซ้ำเยอะมากๆ แล้วก็น่าจะเลิก <laughs> น่า น่าจะเลิกเปิดก่อนนะ เอ้ย นี่ยังได้การ์ดใหม่อยู่ยังโอเค อู้ คอนคอร์ด เครื่องบินนะ เมดูซ่า กลุ่มดาวเมดูซ่า อ่ะ ไม่ใช่สิ เนบูล่า เนบู เมดูซ่า เนบูล่านะ มันก็จะมีการ์ด combo นะ แบบสมมติลงการ์ดนี้ไปแล้วจะ buff การ์ดอีกใบหนึ่ง หรือลงการ์ดใบนี้แล้ว buff คู่กันอะไรพวกนี้นะ นี่ซ้ำ ซ้ำ อีได้ไม่ซ้ำแล้ว ฮิป อ่า สายอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีเลียสเหมือนกันเนาะ เอ้ย เป็นโอเดสซี่เหมือนกันนะ ไม่ใช่อีเลียส อีเลียสคน เอ๊ะ เอ๊ะ ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่ได้อ่านนานนะ เรื่องพวกนี้ลืมหมดละ Nuclear Power อูด สายอูด สายอูดก็น่าจะอยู่ในสายเดียวกับพวกอัปปาก้า พวกแกะนะ น่าจะถ้าไม่ผิด ถ้าจะไม่ผิดซ้ำ อ่า ไดโนเสาร์ ซ้ำ เริ่มซ้ำเยอะแล้วว่า แต่ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ หลอกตัวเอง โอ้ อ่า อ่า dolphin start cost จะบวก discard cost บวกสอง until play ก็คือรีบมารีบใช้เนาะ โอเค ก็ทองหมดเกลี้ยงนะครับ ก็คุณพ่อ level up ไปสองรอบนะ ก็นี่มา มาตรงนี้ก็จะได้สองเลเวล ได้มาอีกหมื่นสอง เปิดได้อีกสองรอบ แล้วก็ได้ Legendary การันตีอีกหนึ่งใบเนาะ ปืด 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 โอ้ความจุกนั้นกอดตัวในใจฉัน ซ้ำ แต่ว่ายังได้อีกต่อ ได้มาอีกหมื่นสาม เปิดได้กี่รอบเนี่ย ห้ารอบ มา Red Hot Level Up Pack หมื่นสาม โอ้ ได้ได้การ์ดที่สิบใบเลยเหรอ คุ้มจัด คุ้มจัดอีได้ภาพวาดนะ ซ้ำ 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 ไม่ ไม่ซ้ำ แต่วันนี้ลา ภาพวาดต่อ ซ้ำ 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 ซ้ำสิ เนี่ย common ซ้ำรัวๆ อย่างที่บอกถึงบอกว่าไอ้ตู้นั้นมันคุ้ม เพราะว่ามันไม่ได้ออก common ไง common มันหาง่าย อันนี้ได้ใหม่นะ เป็น Legendary Fusion Fusion Ingredient อย่า มันจะมีการ เอ่อ รวมการ์ด มี craft craft คือเอาการ์ดซ้ำมา craft เป็นการ์ดใหม่ใช่ไหม กับ Fusion card เอา Fusion Ingredient อะมาหลายๆใบที่ซ้ำๆกันอะมารวมเป็นการ์ดใหม่นะ ก็พวกการ์ดฟิวชั่นก็จะหาได้แต่ฟิวชั่นอย่างเดียวเนาะ อันนี้เป็นสายนี้คุณพ่อไม่เคยเห็น แล้วก็อ๋อโอเค Legendary ไม่ซ้ำ โอเค คุ้มอยู่ ไปเปิดอีกห้ารอบ คือเห็นไหมอย่างที่เห็นนะขนาดขนาดของฟรี common ยังออกรัวๆเลยแล้วทำไมเราจะไม่เปิด Legendary ล่ะ ใช่ไหม ไปต่อ ซ้ำ หมาซ้ำ อ่า นี่ดาวไม่ซ้ำ Star Dog อันนี้เป็น เป็น เป็น Legendary ดาว แต่ซับหมา อ่าน skill นะฮะ Return เมื่อกลับกอง ทุกการ์ดทุกใบที่ติดหมาบนมือของเราและฝั่งตรงข้าม จะบวกพลังอีกสิบ คุ้ม คือถ้าเราเล่นอันเนี้ยแล้วถ้าเราไม่เจอดวงซวยสุดๆ ไปเจอ deck หมา เหมือนกันเราก็กำไรเห็นๆ เพราะว่า return ปุ๊บแล้วจั่วใหม่มันกลับไปอีกทีนึง แล้วก็ไม่ได้บวกสิบบวกสิบบวกสิบไปเรื่อยๆ เพราะว่าการ์ด deck เกมนี้มันการ์ดวนนะ ไม่มีการ์ดลง drop นะฮะ มีแต่วนขึ้นมือใหม่ ก็ไปเล่นซับหมา ดาวซับหมา ไดโนเสาร์ ผีเสื้อ โอเค level up อีกรอบนึงแล้ว อุ้ย คุ้มจัด เพราะว่ามันได้ legend ไง legend ไม่ซ้ำมันจะได้มันจะได้ level up เยอะมากเลย อิคูลัส อ่า Bengal Cat มิยาโมโตะมุซาชิ คาตานะ คาตานะเป็น common มั้งรู้สึก คาตานะ การ์ด everywhere บวกหู บวกหกสิบสอง เกินไป ดีจัดจัด ถ้า level up แล้วไม่แน่ใจอาจจะเปิดได้อีกรอบหนึ่งมั้ง อ่า อันนี้เป็นเทพเจ้าจีนเนาะ Hidden อ่า โลมา Amazon River Dolphin Stingray โอเค พวก Fusion Ingredient น่ะ ต่อให้เป็น legend คุณพ่อก็ไม่ค่อยเห็นการ์ดแพ็คการ์ดดีเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะให้มันซ้ำยากๆ เพื่อที่จะ craft ยากๆซะมากกว่า อ๋อ ซ้ำ อ่าไดโนเสาร์ไม่ซ้ำ ซับไดโนเสาร์แบบสุดๆนะ อ่าบวกพลังให้ถ้าถ้าถ้าเล่นมันเอามันลงสนามปุ๊บจะบวกพลังให้ไดโนเสาร์บนมือยี่สิบ ใน turn นี้ อ่าถ้า deck เรามีไดโนเสาร์การ์ด พวกมันจะบวกพลังสิบห้าโดยโคตรดีเลย สมแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่ Fusion Ingredient อ่ะมันจะเก่ง แต่ว่าถ้าเป็น Fusion Ingredient มันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ ไปไปอัปเดตไปอัพไป level up กันอีกรอบนึง คลิปนี้น่าจะมาแรงแซงทางโค้งนะ เบียดเบียดคลิปที่ศูนย์หนึ่งเรียบร้อยนะคือศูนย์หนึ่งกลายเป็นคลิป pilot แทน <laughs> เปิดได้อีกสองรอบ อู้ได้การ์ดใหม่ด้วย อันนี้วัคซีนเหรอ ไม่ใช่ เป็นสี เป็นสีเนาะ โอเค อีกสองรอบ แอบ ขายของนะ ข้ามไม่เติมนะฮะ แล้วก็ที่ขึ้นขึ้นเนี่ย มันคือคนชวนเล่นนะ ก็คือแบบ เวลาคนลง rank อะไรพวกนี้มันจะมาถามตรงนี้ด้วยว่าเอ้ย มีคนลง rank คุณสนใจจะลง rank ไหมอะไรพวกนี้เนาะ ก็มีคนเล่นเรื่อยๆนะขนาดเปิดมาสองปีแล้วการ์ดเยอะก็ มีคนเล่นเรื่อยๆ การ์ด common กับ rare จัดเป็น deck เล่นได้สนุกสนุกหลาย deck นะฮะ แต่ว่า คลิปนี้อ่าเกมอย่างนี้น่าจะไม่ได้ทำเป็นแบบ deck profile ให้ดูนะ เพราะว่าโอ้คุณมันนี่แทบจะไม่มีทางเปิดได้ซ้ำกันนอกจากเปิดแพ็คเดียวกันน่ะ ได้เทพเจ้ากวนอู อ่านิวเคลียร์ เฮ้ย ได้ดาว ดาวดีชอบนะ อยากได้ดาวนะ ไปอีกได้อีกรอบรอบสุดท้ายแล้วไป น่าจะสุดท้ายจริงๆแหละ ไป let's go Night Vision ไดโนเสาร์เอก เอ่อ เอกเนบูล่า card in hand บวกสี่สิบ อืม อ๋อซ้ำแย่จังโอเค ถือว่าผลประกอบการเราคุ้มแบบจัดจัดคุ้มแบบสุดๆนะฮะ เพราะว่าได้ Legendary แบบเยอะสุดๆไปเลยนะฮะ ก็ อย่างที่บอกถ้าอยากสนใจจริงๆว่า เอ้ยคุณพ่อทำคลิป deck profile ให้ดูหน่อย เอ้ยไม่ deck profile สิ สอนเล่นให้ดูหน่อยอะไรพวกนี้นะ ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ แล้วก็ วันพุธมั้งคุณพ่อจะเปลี่ยนคลิปมันเป็นคลิปศูนย์หนึ่งแทนอ่ะ เอส พี แทนละกันนะก็น่าจะวันพุธคุณพ่อจะมาแปะให้ก็จะเป็นเปิด deck เปิดซอง ชุด King Arthur เพื่อหา King Arthur กันนะฮะ ดูซิว่าคุณพ่อจะได้ King Arthur มาเล่นไหมนะวันพุธนะครับ แล้วก็ที่วันพุธคุณพ่อพูดอะไรแปลกๆไป เพราะว่าตอนแรกคิดว่าคลิปนั้นคลิปนั้นจะเป็นคลิปแรกไงแต่ว่า ด้วยการที่ไอ้แพ็คเนี้ยมันคุ้มมากๆเลย แล้วมันมีเวลาแค่สามวัน คุณพ่อเลยคิดว่า เอามันมาก่อน เอามันมาก่อนละกัน น้องๆจะได้ไม่เปิดเล่น เพราะว่าอย่างนี้อย่างที่บอกมันได้ epic ยังไงก็คุ้ม แล้วก็ อย่างที่บอกลงเกมเสร็จแล้ว login เสร็จแล้วมากดตรงจุดสามจุดนี้ แล้วก็ข้างบน CUE code ไม่ใช่อันนี้นะ ตอนมันจะมันจะเป็นข้างบน มันจะให้กรอกกรอกโค้ดได้ไป search ใน Google กรอกไปเลย เป็น CUE code ก็ได้หรือ card universe and everything code ก็ได้อะไรพวกนี้ก็ลอง search ดู โอเค ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ